เว้าให้ใส่เสื้ออันนี้มักแตงนะกินแล้วยังบ่ได้อัน
เลี้ยวมา อืม
หันมาข่อยดูนางลอย
โอเค
เดี๋ยวมา โอเค
มาเดี๋ยวมา
ดีใจอยู่นางลอย
ดีใจ
คือว่าบ่ยิ้มบ่แย้มเลย คือหรือว่าข้ากินหมักแตง
ข้าวมักแตง
อ่าเจอ
ซื้อมักแตงมาให้มันบ่อยไม่ได้กินหลายมื้อแล้วบ่
ใหญ่หรือน้อยนี่นางลอยเจ้าวะใหญ่เนาะเอ้ย
คักบ่ คักก็เบิ่งเมื่อวานนี่ว่าเออคือน้อยว่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งกว้างได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
บาดนี้โอ้ยย่อขึ้นบ่ได้น้อยเด้อ
ไป
ไป
กวางของเพื่อนเก่าจะบ่น้องลอย
ของกินจะหน่อยหิวได้ค่ะมันที่เอาไปให้สั่ง
พอดีเด้อพี่น้องเด้อความสูงมันนะพอดีซ้ำนี่นะ
พอดี
บ่สูงเท่าใดเนาะ
เพราะว่า นั่งร้อยกับบ่ค่อย
แม่น
อันนั้น
พอดีพี่น้องเอ้ยพอดีโตซื้อของกินมา
พวงเป็นพัน
เป็นพันเป็นพวง เป็นพวงเป็นพัน สบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงมื้อนี้เป็นมื้อคืองามยามดีเนาะเพิ่น
มาเร็ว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 
อ่ายกเสาเนาะยกเสาบ้านนางลอยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะแต่ว่า เขายกแล้วบ่หรือว่าจังใดยกแล้วแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะว่าที่บ่ท่าบ่าวลาว <laughs> บ่ว่าตี้แล้วแหละสร้างนี่คือไวแท้
สร้างบ่ถ่าเลยเนาะสร้าง
บ่ท่าบ่าวลาวเลยเฮ็ดได้ได้บาทนี่
จังหวะเลยคาถาบาวเล่ากับสิบเอ็ดโมงจึงจะได้มามันก็ฮ้อนแดด
โอ้จนพากันเมื่อเบิดเลยติโพนป๊าดโถพี่น้องเอ้ยยกขึ้นแล้วบ่แม่นน้อยได้ลังบักใหญ่อย่างใดหั้นน่ะบัดยกขึ้นแล้วลังบักใหญ่หนึ่งตาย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 ไป
สบายดีบ่เรา
โดยโดยคือบ่ท่าข้อยบ่ได้บอกว่าให้ท่าเด้อท่าเด้อ
แต่ว่าเอ็ก
ปวดบดแขนข่อยนะสบายดีอู้ใส่สีเขียวทำไมนะ
โอ้ ไปเบิ่งกันเฮือนก่อน ไปเบิ่งเฮือนไปเบิ่งเฮือน บุญเพ่งสิไปใช้นี่ป๊าดเป็นลูกเป็นล่างเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
สันวันดีได้เลิกงามยามดีเนาะ
อื ม
น้องเพื่อนใหม่ของนางลอยพี่น้องเลยนี่แหละ
หักแล้วหักแล้ว แล้วแต่จะโม้ไงเจ้านี่
มันใหญ่แถวบาทนี่
ใหญ่ได้
หกโมง
โอ้บักใหญ่หนึ่ง
โมงจนฮอดสิบเอ็ดหรือสิบสองโมงนี่นะ
คักแล้ว คักอยู่บ่
จักคนมาย่อนี่
สบายดี
สบายดีสบายดี
จักคน
นี่เองนี่แหละ
อืม
สี่ห้า
สี่หาคน
เออ
โด
ใหญ่กว่าหลังเก่าหรือหลังใหม่
ใหญ่กว่าหลังเขา
โอ้ยสิไปเว้าเรื่องหลังใหม่จักว่าหลังเก่า
คือมาเฮ็ดใหญ่แถวบาทนี่
เงินสิพออยู่บ่เนาะ
เออบ่ไอ้กึ่ง
ฮะแต่ว่าเอาสมัย
เอาสมัย
โดย
อ๋อ
ตะปูบ่พอหรือเบาเล่าตะปูสิบกับตะปูแปด
มือใหม่นี่สิเข้ามาเฮ็ดให้เห็นบ่ได้เนาะยังบ่ยังบ่ได้ใส่อีกบ่
พี่น้องเอ้ย
บ่มีหมดแล้ว
บ่มีเลย
บ่มีเลย ตอกได้เบิดแล้วติ
ซื้ออยู่ไส
ตอก
ตอกพออยู่บ่
โทรมาก็บ่โทรศัพท์เสียบไว้เด้
สิตอกนี่
เออเบิดแล้วก็เอามาจังตอกเขาอีก
ปิดเครื่อง
โดย มีแต่อยากอัน
ตะปูหยังนี่เจ้าตะปูหยังนี่
แล้วพักผ่อน ตะปูแปดกับตะปูสิบ
ตะปูสิบ ของที่ใส่คือกับแปดนั่นแหละแปดกับสิบ
แปดกับสิบ
มีติ๊กซี่ตัวนี้แหล้ว
ตัวเทิงน่ะก็เย็บอีกนะคือนั่นน่ะเนาะมันมีดอกเดียวเท่านั้น
เย็บหมด โดยตัวนี้ก็ยังสิเย็บหมด
เย็บเบิดหาแล้วนะโหเบิ่งหาก็ดอกเดียวหาตัวน่ะ
โดยก็เสียนะหันตอกดอกเดียวหันเพื่อสิเทคออกเสียงย่วยเด้
ลอยมานี่ดูลอย นั่งลอยเอ้ย
บ่ได้ขยับเลยที่นี่บ่ได้โยกได้ยับเลยเนาะ
บ่มันครึ่งเสมอเลย
ครึ่งแล้วเรียบร้อย
โดย
เหลือแต่เทสิเทตามใดนี่
มาเลยกระเทปูนหรอวะ
ที่
กระเทเลยแล้วแล้ว
ที่พักผ่อนให้เราพักผ่อนก่อน
เทตอนไหน
เออเออ
สร้างเพิ่นพักผ่อนก่อน
กินข้าวกินข้าว
เพิ่นสร้างเพิ่น
เออหากันแล้วนี่บ่
โดยฮักแล้ว
ลอยมานี่ก่อน
ร้อย
เลยได้
มานี่
มานี่น้องหลามานี่ก่อนมาหาบ่าวเล่าก่อนทั้งผัวทั้งเมียแหละมามายืนอยู่นี่ก่อน
อ่า
ยืนอยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งสิถ่ายรูปมานี่เฮ้ยยืนอยู่นี่ยืน
เสียท่านในบ่มีใส่ขึ้นเฮือนใหม่ก็ดิ
นี่นี่
จ้า
อุ้ยตายเลย
น้องลอย
เอาเอาไปดิ
เว้าให้ใส่เสื้อเด้มักแตงนะกินแล้วยังบ่ได้อัน
เลี้ยวมา อืม
หันมาข่อยดูนางลอย
โอเค
เดี๋ยวมา โอเค
มาเดี๋ยวมา
ดีใจอยู่นางลอย
ดีใจ
คือว่าบ่ยิ้มบ่แย้มเลย คือหรือว่าข้ากินหมักแตง
ข้าวหมักแตง
อ่าเจอ
ซื้อหมักแตงมาให้มันบ่อยไม่ได้กินหลายมื้อแล้วบ่
ใหญ่หรือน้อยนี่นางลอยเจ้าวะ
ง่าย
ใหญ่เนาะเอ้ย
คักบ่
ค่ะก็เบิ่งเมื่อวานนี่ว่าเอ้ยคือน้อยวะ
ทั้งใหญ่ทั้งกว้างได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
บาดนี้โอ้ยย่อขึ้นบ่ได้น้อยเด้อ
ตามที่เป็นไปเนาะ
ไป
ไป
กวางของเพื่อนเก่าจะบ่น้องลอย
ของกินจะเราหิวได้ค่ะมันจะเอาไปให้สั่ง
พอดีเด้อพี่น้องเด้อความสูงมันนะพอดีซ้ำนี่นะ
พอดี
บ่สูงเท่าใดเนาะ
นั่งร้อยกับบ่ค่อย
แม่น
อันนั้น
พอดีพี่น้องเอ้ยพอดี
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง
แม่นหลายคู่หลายคนก็ว่าใกล้แดนมันก็บ่ใกล้เฮาได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลังคาตกลงมาพี่เด้หลังคามันสิตกลงไปพุ่นทางหลังพุ่นเนาะอันนี้สิเป็นข้างหน้ากะถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะมันสิออกมาแบบใดเนาะเฮาก็บ่ทันได้เว้าไปว่าเพราะเฮาก็บ่ได้เป็นช่างหั้นนะเนาะเฮาบ่ได้เป็นช่างเฮาก็บ่ฮู้อ้ายก็ถ้าเบิ่งตามช่างเพิ่นสิเฮ็ดไปจั่งใดคันออกเฮ็ดออกมาแบบ ผิดแบบบ่ถูกแบบก็จั่งทักจั่งท้วงกันเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ฮู้ดอกเนาะว่าสิออกมาแบบใดก็นี่ขอให้มันออกมาแบบว่าแนวใดดูดีและก็มั่นคงและพอพี่น้องเอ้ยเนาะมั่นคงมั่นแก่นเนาะอ๋อเพิ่นใส่อ่าไม้คูณไม้ย่อเนาะอ่าเด้ไม้กล้วยนำยอดอ้อยนำสองเสาเนาะไป <coughs> จังไปพู้นแหละหมอปลาไปเฮ็ดกินเด้อข้อยอยากกินซีมือซุมเจ้าฮะอ่าเฮ็ดแล้วมากินนำกันนี่ข้อยอยากกินซีมือซุมเจ้านี่อืม
มักแตงก็บ่มีล่างมากินเนาะล่างอยู่บ่
แม่นหิวข้าวบ่
ไก่อยู่
หึแม่นหิวข้าวติ
อากาศเธอบ่หายได้ไปนี่เธอค่อยๆ
ก็กินนำกันนั่นแหละจะน้อยก็เอา
บ่กิน อันนี้กินบ่ได้
เฮ็ดหยังน้องลอย
ไผ
ร้อยเลยกินบ่ได้ปลาน่ะกินบ่ได้ได้ได้ปลาเขานั่นละหัวอาหารเด้
โอ้ปลานิลนะ
อืมเขาคือหัวอาหารเธอกินได้
ไป เพิ่นเพ่งส่งเจ้าขึ้นเป็นแนวนั้น
เป็นอะไร
เฮ็ดได้ได้น้องเพลง
นางงามๆเด้อ
น้องเพลง
สบายดีป่ะลุงหันมาหาข่อย
เฮ็ดได้ไหน
เฮ้ยอืม
อ้าวซื้อหมักแตงมาให้
น้องลอยได้ฉัน
สวัสดีหมอจอย
อืมสบายดีแต่บ่าวจอย
เด้ทางว่าลาวอะเด้
เตลิ
สบายดีนางลอย
ก็จะไปกินมื้ออื่นนะมาเถอะ
ยัง
ป้าแหละบ่เบิดดอกสามสี่หาคนเลยจุดเอาไว้สู่สางกินมื้ออื่นก็เสียตู้ไว้
สวัสดีหมอลาว
ว้ายเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดแล้วเฮ้ย
แล้วแต่แล้วเขามีหน้าที่ซื้อมาเลย
กินมื้อนี้กินมื้อนี้ก็เบิดมื้อนี้เด้อ
เมื่อแล้วหลอกกบนะน้องลอย
อ้อ
กินแล้วบ่ปะนางลอย
กบนะเบิดแล้วบ่
อื้อ
นั่ง
ยังจักโต
ยัง
ท้อง
ยังเต็มปากยังสองโตวฮะ
มีช่องโต
นางลอย จะกินจะคน
ลูกหลานคอยเฮ็ดซอยอันนี้เด้อ
ลูกหลานเจ้า
โดย
ยอซอยแล้วต้มให้เขากิน
โดย
เฮงานใดมื้อเช้านี้
มื้อเช้านี้
เออ
ต้มย่อแล้ว
โดย
เช้าตอนเช้าเลย
ย่อกบเรียบร้อยแล้ว
เหนียวกบเรียบร้อย <laughs> เออยาเฉาโอ้ยยากบ
ก็ดีแล้วก็บอกให้
อ๋อดีใจน้ำนางลอยเด้บานเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลย
อืม
เนาะลอย
โดย
ยิ้มมึงดูหาดีฮั่นสิตีแม่อีกแล้วบาดนี้บุญเพ็งเป็นหยังให้แม่เห็นหยังอะให้บ่ได้กินขนมบ่นี่มึงดูอันนี้ก็ดี ดึงไปแล้วชาตินี่อืมคนน้อยๆนี่
เอาสระชงเองมาแล้ว
นั่นเอง
อืมเที่ยวตามนะ
อะดิมันยังคืออันนั้นมันยังก็
หยังกัดมัน
ไม่ยากเลย
เออ มันตากแดดตากฝนหลายมันก็เลย
แตก
แตก
ผุ
มันผุมันพัง
คือกับทั้งคือกันน่ะจะเอาไปตากแดดกว่ามันสิผุ
แตกหมดอันนี้
ผุแตกแล้ว
แม่นบ่น้องเพลง
อันเดก็เจ้าเห็ดไว้เลยค่ะลงมือเลยฮะปุบปับปุบปับตัว
หลายคนสิพอกินบ่เฮ้ย
อืม ได้แล้วแล้วเกิ่งแล้วว่าพอแต่พอ
สองโตหนึ่ง
ตัวของตัวมันตัวใหญ่แล้วมันเป็นตัวน้อย
นั่งดีๆนั่ง
นางนี่ดิเอายาย
เอ้ย
โนปิ้นออกมาแหละเว้ย
ใช่ป่ะ
ว่านี่แห้งจี้อะค่ะ
เห็ดโนปิ้นออกมาแหละ
ได้
แห้งซุ่มมาสำหรับกูคัก
บุญเพ่งบ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่มื้อนี้ฮะ
บ่
บ่ได้ไปขุดจิหลอดน้ำเอื้อยดำจ้ะบ่
บ่ได้ไป
อันนี้เด้ซะคือนอนฟังนอนเบิ่งอยู่อันนี้บ่หึ
เป็นปานสายตาบอกเป็นอะไรก็บอกเป็นเจ้าหน่อยแห้งใหญ่แห้งใหญ่อะไร
ชื่อหยังอันนี้ชื่อจังไดอันนี้
บุญมี
บุญมีเนาะ
อันนี้ได้ใช่
วันเพ็ญเดือนเพ็ญ
วันเพ็งใด
เงินเพลง
วันเพ็ญ
วันเพ็ญ
ชื่อน่ะวันเพ็ญแต่เจ้าเจ้าทุกคนตอนนี้จะบอกว่า
วันเพ็ง
บ่แม่นพออาเพิ่งบ่
บ่
อ้าวใช่ว่าเอิ้นอาเพิ่ง
มันหาย
มันให้
ไปให้
บ่มัก
เออ
บ่มักบ่นางชื่อนี้
มา
สื่อม่วนบ่แห้งแล้วเนาะบุญบุญเพ็งสิจะมาเปลี่ยนให้เผิงอยู่
อ๋อ
จักหน้อยสร้างกินข้าวกินน้ำแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเขาก็สิเทอ่าตีน
แม่เพิ่ง แม่เพิ่ง
สิเคิงเจตีนเสา
เสา เทตีน
น้องร้อยยกช่วยเพิ่นอยู่บ่
ยกแต่เช้านี่
โอ้ยกซอยอีกโอ้จักคนน่ะจะนับมึงดูฮะมายกนี่จักคน
แม่นุชอาดามอนุชคอน
อ๋อ
แล้วก็ไปอีก
ลูกหลานนี่แหละเฮ็ดซอย
ลุงจะมาอยู่บ่
ลูก
ลุงน่ะมาอยู่
ลูก
ลูกบ่ได้มา
ลุงลุงน่ะมาอยู่บ่
มาบ่มา
ลูกหั้น บ่บ่ได้มา
มาแล้วเพิ่นสิเฮ็ด
เออมาแต่ละมาแต่ลูกเราบ่
โดย
เอาลูกมาแทน
เออ ลูกมาแทนแล้วก็จบเนาะสิเป็นหยัง
อืม
เราอาจจะยากหั้นนะให้ลูกมาแทน
ลูกมาแทน
ลูกแฮงแข็งแฮงกว่า
อืม
ลาวพู้นแหล้ววัยรุ่นเนาะ
พอลูกมาแล้วก็พ่อก็เฮ็ดเวียกอื่น
จะตอนอายุ
ต้มน้ำเห็นยังน้องลอย
น้ำฮ้อนน้ำบุญเพ็ง
น้ำบุญเพ็ง
ส่งข้าว
ยามบุญมีก็ว่าแหน่โอ๊ย
เคยลืม
ลืมอีแหละ
หรือมอดชื่อลูกบาทนี่
ดีใจแห้งว่าจากได้เฮือนเลย เลยแบบตื่นเต้นเนาะ
ดีใจแล้ว
บ่งลอย
เนาะ
ดีใจบ่
ดีใจ
เคยคิดบ่ว่าสิได้เฮือนหลังใหญ่ซำนี้
บ่เคยคิด
น่ะบ่เคยคิดเนาะ
หาการนี้ได้
หากันนี่ได้
โดย
โอ้ย
แต่แม่แต่พ่อกูหาการนี้ได้
หากันนี่ได้ อ๋อแต่แม่แต่พ่อก็บ่เคยมี
อืม
บ่เคยมีแต่
แต่พอแต่แม่แต่พอยังนะพอใหม่แล้วกินนี่นะคือว่ากู
เออ
แต่แม่คอย แต่แต่พ่อคอย
แต่พ่อแต่แม่ข่อยก็บ่เคยมี
บ่เคยมี
แต่พ่อแต่แม่กูก็บ่เคยมีแบบนี้บ่สิเว้าแนวนั้นบ่
ว่ากินนี่
สิเว้าภาษาบ้านเจ้าบ่
ไปสาบานคอยแล้ว
อืมภาษาบ้านข้อยนี่กูมึงเลยบ่
โดย
ขนาดเว้าผัวเว้าเมียยังกูมึงเนาะ
โดย
เฮ้ยบ่ให้เว้าเด้อต่อหน้าบ่าวลาวบ่ให้เว้าเด้อ
เดี๋ยวกบมายัง
โดย
บ่เว้า
ไงเลย
อืมต่อกล้องนี่บ่ให้เว้าได้แนวน่ะ
ได้ อืม
อย่าเว้าเจ้าเว้าข้อยเว้าโดย
เพิ่น
มันบ่งาม
เพิ่นเบิ่งแล้วมันนั่น
คันเว้าเจ้าเว้าโดยนี่เออจังม่วนยินบ่นางลอย
ได้ยินแล้วเจ้าเว้าหั้น
ได้ยินบ่น้องเพลง
ไปหาอันนั้นมาก็ไปเอานะก็
นางลอยเจ้าก็บ่ได้นักข้างหนึ่งบ่กะโตเจ้าน่ะ
บ่บ่ได้คัก
เพิ่น
อ้าวเบิ่งมันคือข้างน้อยข้างใหญ่ซะน้อง
อืมอันนี้ก็ดี
แม่นยังน้องลอย
หยอก หยอกซื่อๆสรุปนี่ได้เอาลูกกินนมอยู่บ่ข้างหนึ่งนี่ได้เอากินอีกอยู่บ่
บ่บ่ได้กิน
อย่ามันบ่มีน้ำนมแล้วข้างนี่นะอย่ามัน
เจ้าไผ มี
มี มีคือกัน
มีคันให้มันดูดได้
มันน้อยยามันตัวนั้น
มันน้อยอย่ามัน
ตัวนี้ใหญ่แล้ว
โอ้ยเขาฮิตกันแนวนั้นเนาะแถวนี้
ตอนนั้นไว้หัวบ่
บ่
อ่า
โอ้ไปเรื่อย
เจ้าอันเอาให้กินโลดน้องลอย
เว้าแฮงยาวบ่าวจ่อยนี่
โดย
น้ำยังคือเปียกแท้นี่เขากินข้าวอยู่นี่บ่มื้อเช้านี่
โดย
คือบ่เช็ดแน่ซะมึงดูฮะกินแล้วก็เช็ดก็ถูแน่เฮ้ยเห็นว่าก็ติ
น้องเพลงถูแม่
คือแม่ละแกปีเอาของเรา
สู้เลยเจ้าน้องขอยจะมากินข้าวอยู่นี่
ตัว
เขาบ่มีมันนั่งได้นี่เปียกเลยนั่งมาเปียก
โอ้ไม้ไม้นี่เหลือเนาะตัวนี้
เรือบ่บ่ล่ะ
เหลือสี่เซน
นี่เด้
อืม
เบิ่งไม้ตัวนี้เขาสิใส่หยังถ้าเบิ่งเหลือบ่เหลือก็ถ้าเบิ่ง
จังแล้วมันยังบ่แล้ว มันยังบ่แล้วอย่าพาว่าบ่
สิเหลือหรือสิพอก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มันยังบ่แล้วอย่าพาว่าว่าเรือ
มันยังบ่ได้เคิงดิ
อืม
ก็หาเป็นรูปเป็นร่างมันซื่อ
อืม โชคดีเนาะฝนบ่ตกเนาะ
โดโด
ว่าลาวแล้วย้านฝนตกอยู่
โด
โทรมาหาก็บ่ติดเป็นได้โทรศัพท์น่ะ
คือบ่รับน้องหน่อย
ปิดเครื่อง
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 โด
หาเด้บัดแล้วบัดติ แต่ว่าบ่มีคนโทรมาบัดจะโทรมามันปิดเครื่อง
ข้อยบ่ได้เปิด
จะลอก
บ่
เป็นจังไดคือบ่เปิด
ตอนนั้นเขาเปิดเครื่องบ่มีคนโทรหาข้อยปิดเอาไว้
ยำปิดไว้มีสิมีคนโทรมาบ่บัดนี้
บ่มีย้านบ่มีข้อยย้าน
อืม เฮือนนั่นพอนุชนี่บ่มีตู้เย็นบ่
บ่มีนะ
บ่มีเนาะมีแต่โทรทัศน์น่ะบ่
โทรทัศน์ก็มี
อ๋อแต่ตู้เย็นบ่มีเนาะ
บ่มี
โทรทัศน์ก็รุ่น09พู้นมั้ง
แม่นบ่พอเห็น
รุ่น 90ว่า09
พอเห็นนายบุญเกิ่งเพิ่นเอาปลาบ่น่าสิเอาเมื่อเฮือนนั่นบ่
เรือนแม่มิว
โอ้เฮือนลุงเจ้าก็บ่มีตู้เย็นบ่
บ่มีนะบ่มีตู้เย็นตู้เย็น
เอาไปเฮือนแม่มิวพู้น
เขาก็ให้ฝากไว้บ่
ให้พา
เป็นแม่มิว
เฮ้อเนี่ยอันเนี้ยเอาใจเอาเอาโทรตื่นมาเอาลูกก่อนแล้วลูก
อืม
เบิร์แล้วก่อนแล้วลูกมา
ตะเบินหยัง
เจ้าพลอยมากวดแน่ได้มันเปียกน่ะนางบุญเพ็ง
เอาผ้าเจ้านั้น
เอาผ้าถูก่อนอีนางผ้าถูน้ำก่อน
เอายกไม้ได้ก่อนปวดเถอะในกูปอน
ใช้ผัวเว้าคือเว้าคือแต่ว่าสิไปเอาน้ำได้มื้อนี้ว่าซั่นเมื่อเอาน้ำกิน คือบ่เห็นอันนี้ก็น้ำสร้างนี่บ่าวลาวเบิ่งนี่
น้ำคอยมาตักที่นี่
เออเจ้าไปตักอีก
โด
ใช้ผัวว่าสิได้เมื่อเอาน้ำกินว่าซั่น
ไปจักมันเขา
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วน้องลอยบ่จักน้ำเขา
อืม
บ่ได้คุยกันบ่ฉัน
บ่
บ่ได้ฟังน้ำกันเลย นอนน้ำกันก็นอนซื่อๆนี่
ไม่ได้นอนนำกัน นอนผู้เดียว
อ่า
เอาผัวจะไปนอนใช้ฉัน
นั่งเล่น
ฮะ
ต้นข้าง
ยังนะ
นอนนอนผู้เดียวขอยนอนผู้เดียว
จักอยู่จะนอนผู้เดียว
ไม่ได้นอนนำกันนะนอนนำกันแล้วได้ลูก
เออนอนนำกันแล้วได้ลูก โดยแม่นแล้ว
ข้อยย้าน
อันนี้ FC หลายคนเพิ่นก็แนะนำให้ไปฝังเข็มไปฉีดยาคุม แต่ทางแพทย์ทางหมอพัดต้องให้นางร้อยนี่ เป็นประจำเดือนก่อนเพราะว่าจักแนวใดเฮาก็เฮาก็บ่จักคือกันอันนี้ก็พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ แม่ นางลอยยังบ่ได้เป็น
ยัง
เด็กที่บ่ได้
เพราะ บ่แม่นแพทย์แม่นหมอเลยก็บ่ฮู้คือกันเด้
อืม
เราบ่ได้เรียนมากับเกี่ยวทางนี้ เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์
แม่นบ่น้องลอย
มีอยู่ FC คนหนึ่งว่า สอบถามค่าใช้จ่ายให้หน่อย เดี๋ยวจะช่วยออกให้ พาน้องก็ไปทำหมันหน่อยว่าซั่นจักสิเท่าใดบ้านนี่ค่าทำหมันนี่ก็ดี
บ้านเฮาบ่ฮู้เฮือนแล้ว
แม่น
เราบ่เป็นบ่
เฮาบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยทำมันนี่จักสิเท่าใด แต่ถ้า FC ฝั่งไทยเนาะพอฮู้ราคาก็คอมเมนต์มาให้บ่าวลาวเบิ่งแหน่เด้อว่าราคาประมาณเท่าใดหั้นนะ
อืม ถ้าประเทศไทยนี่อาจสิบ่บ่ปานใดละมั้ง
ทำหมันนี่เขาเฮ็ดแนวใดทำหมันนี่
บ่ฮู้คือกันเด้
ผู้หญิงทำหมันนี่เขาทำแบบใด อันนี้บ่าวลาวก็บ่ฮู้คือกัน
พอแคมเอานะ
ฝังเข็มก็ ฝังเข็มก็เขาฝังแบบใด อันนี้ก็บ่ฮู้อีก เพราะบ่เคยเรียนมาทางด้านนี้แหละก็บ่มีญาติพี่น้องมีพ่อมีแม่เป็นแพทย์เป็นหมอหั้นนะก็เลยบ่ฮู้
แม่น แม่นบ่น้องลอย ไปชี้อีกน้องลอยนี่คันของโกของโก้ย
อืมนึกว่าเพิ่นหาหลายคนมายกซอยบ่แม่นเนาะมีแต่คนเจ้าของอยู่นี้
โดย
เฉพาะ
บ่เราเอาอะไรได้เราบอกคนหลาย
ฮะ
เราบอกคนหลาย
เฉพาะสร้างนี่ก็เฮือนสร้างนี่ก็สี่คนแล้วแม่นบ่นางไล
เอาตัวเนาะ
มีผัวเมียแล้วก็ลูกอีกสองคน
ลูกหลานแม่นุชแม่
ลูกหลานอีก
เสร็จแล้วนี่นะ
เจ็ดแนว
ข้าวเด้อ
อืมอยู่เรือนแม่เนาะ
เสืออันนี้โอ้นุ่งก็อยู่นี่แล้วก็เป็นผ้าเช็ดก็อยู่นี่อีกสุดยอด
มันหลายเลยเนาะ
หาใช้บ่ได้
มันหลายโตเลยเด้
น้องลอยก็เป็นคางใช่แท้อืม
บ่ได้เป็นใคร
อัน
หันตรงๆนะตี้เออ
กินแน่นๆเลยเด้อขอไปเอาน้ำก่อน
หันตรงๆ
น้ำอีหยัง
น้ำก๊อกเลยเอาไว้ล้างมืออืมเชื่อมันนี่ใส่สินเนาะสินอันสินงามๆคือบ่ใส่ไหนวะ
ใช่แล้ว ฉันงามอยู่เฮือนพุ่น
บ่นั่งเลย อยู่เฮือนผู้
ขอบ่ได้เอามา
คือว่ามาใส่
ให้ให้แล้วเฮือน
มื้อมื้อมื้อเช้านี่นะผัวเจ้าได้ครอบเจ้าที่เจ้าทานอยู่บ่
ครอบเลย
ครอบแหละเนาะ
โด
แต่ว่าบ่ได้ครอบ
ครอบเลยบ่บ่มีเหล้า
บ่มีเหล้า
อ้าว
ให้มีเหล้าแน่
คือบ่ไปซื้อเอา
ขอได้ก็พูด
มันบ่ได้แพงดอกหาพันกีบ
อยู่เฮือนแม่มิวได้
เออ
อ่าคือบ่ไปซื้อเอา
คอยไปเลยหนึ่งเขาเลย
เงินก็มีอยู่
ไปเลยบ่ได้
บ่แม่นเบิดแล้วบ่เงินน่ะบ่นางลอยบ่แม่นเบิดแล้วติเงินน่ะ
มันบ่ได้แพง
ยัง
ขวดหาพันกีบซื่อๆ
เงินก็มีก็ไปซื้อเอาแหละส่ำเหล้าขวดเดียวซื่อๆ
มันบ่ได้แพง
ข้อยบ่ซื้อยานผู้กิน
อ้าว
ยานมันกินมันเกาะ
เจ้าก็ซื้อมาจำเจ้าที่เจ้าทาน
มันกินแล้วมันเว้าเป็น
เออ กินแล้วเว้าเลยบ่
กิน
เว้าเป็นลูก
ว้าย
เจ้า
คิดแล้วว่าเป็นเจ้าว่าบ่เป็น
เจ้าสิยากยังจับแล้วเจ้าก็เททิ้มก็เจ้าบ่อยากให้กิน
อืม
บ่ให้กินสิ
เจ้าว่าบ่เป็นบ่น้องลอย
ว่ากินกินแล้วเว้าเป็นว่าสิ
เว้าในใดน้องลอยเราเว้า
จะทิ้งให้อะ
มักแจ้งนะเวลากินนะล้างแหน่ล้างก่อน เอาใส่ยัง
โห มันก็แบบว่าเปรี้ยวปากเลยเฮ้ยบ่ได้กินหลายมื้อนี่เนาะเห็นมันก็น้ำลายแตกจ้าวๆใส่เลยแหละ
มาพารา จับกัดโลดบ่ได้อัน
บ่แม่นเรากินแล้วบ่มื้อนี้นะ
นั่นนะ ฮะ
กินนะ
แตงนะ
บ่แล้วบ่ว่า <laughs> ผู้ว่าน้องลอยนี่แหล้ว
กินยัง
อันนั้นน่ะแล้ว
กินน้ำมันเด้น้ำเว้าเป็นน่ะ
กินน้ำมันได้
น้ำ
น้ำเว้าเป็นน่ะกินแล้วบ่
น้ำว่าเป็นนั่นไหน
ยัง
ยัง
ดู
ขันกินนี่ว่าเป็นก็นี่ติ
เป็น
เออ
มันกินแล้วมันเมาเลยเป็นมันเมาจักไม่ได้คอยบ่ฮู้
บ่ได้ด่าเจ้านำบ่
มันหายแล้วมันกินเลย
เออกินแล้วหายโลด
มันมากินหายแล้วมันหายมีแล้ว
มันกินแล้วมันหายโลดเนาะ
มันหายแล้ว
แต่ว่าหนูกินเนี่ยมันบ่ให้ติ
มันยังกินนี่ของดี มันบ่หาย
ของดี
อืม
เจ้าให้ได้เลย
คอยหายเลย
เจ้าก็เคยให้ลาวอยู่บ่
บ่ค่อยค่ะ
บ่เคย
ยันมันตี
มันตี เจ้าก็ตีแล้วแหละเจ้า ยังซ้ำนั่น เจ้าย่านบ่
ยา
เคยซะบ่ผัวจะเคยตีซะบ่
บ่เคย
แน่
ข้อยย้านมันเตะข้อยว่า
อย่ามันเตะอันเด้น่ะมาแหละ
คนเพคอยเพลงลูกนี่
โดย
มันคอยเพลงลูกโอ้ยซำนี้บ่ได้เอาผัวหรือยัง
โดย
อีหลีแม่คอยก็ตาย
อา
เบาเล่า
เอาเราอีกเลย
อันทนยั่วบ่พอเด้อมันสั่นพูดตัวนึงสามโตว
ก็พอสามโต
อดมา
โดยหกเมตรกับสี่แปดสาวโตว
แล้วก็
สิบแปดคือขาดหลายแท้
แล้วก็แล้วเพิ่งกูจะเจอคนจ้า
เอ้าเจ้าเพื่อสิคันอันนั้นเด้มันบ่พอเสาตูนี่บ่พอนะ
นี่ปิดอะไรเนี่ย
ใส่ก้อนมันเรือจำใดก็ยังว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าเออมันยังขาดเท่าไรอะนะ พอมันได้เดียว
พอเจ้าสิใช้เทิงอีกเด้บอลเจ้าสิคันหั่นเด้
จะจ้าแล้วก็จะโรไปได้แล้วก็
สิยัวสามโต
โดยหกเมตร
เพียงใส่ใส่มาไหล
มัน สามหกเมตรก็ได้ปะ
เอามันแม่นได้ไอ้เกิ้ง
เอาเปิดนุชถึงอยู่อาหารจากเม็ดป่ะถึงอยู่อาหารจากเม็ดเอาหกเมตรหรือเปล่า
เออกินโหลดอีกอันนี้
เออเออ
ขอบใจก่อน
เอาหนาสิบสองอัน
จะได้จะได้รอลกตัวแรกลกตัวแรก
ห้าสิบสอง หรือจะเอาตัวนี้ใส่แล้วก็เอาตัวอันนั้นอันเอาตรงนี้มาใส่เป็นยัวสามตัวนะ
นั่งลงเจ้าสิเว่าเจ้านั่งลงก่อนอื้อ
ลมกินอะไร
มันบ่เห็นยาวในเนาะ
นั่นนะ
อิหยังขาดอิหยังบ่พอ
ยัง
เป็นยัวเอาสามตัวหั่นแหละ
ล้างก่อน
ไปล้างไป
ยัวหกเมตร
เออ
มีว่าสามโตไม้สี่แปด
ไปล้างคุณ ไปลูก
ซาวโตซะบ่
โดย
หนูไปปะ
พอเขาสิคันอันนั้นเด้บ่าว
ปะเรียวพวกนี้นะ มาเพิ่ง
บ่ล่ะเขาคันอันนั้นเด้
มาเพิ่ง มาทุกนะกูตาเอา
โอ้อยู่ผนักมันน่ะ
มา
โดย
ต้องใส่ผนักให้มีผนัก
โดย
พอไม่นิดหน่อย
ยันตก
ตาที่เราเพิ่ง
อืม
เอา
หันมาพี่แม่
ได้กินแล้วมันหันหลังใช่ติ
คัน
ว้าย
ที่แรกซื้อมาให้กินเลยหันหลังใส่โลด
เขาคิดว่าบ่อันน่ะบ่ได้เด้สิหาคนยกหาคิดว่าบ่ได้เด้ได้เฉย
ได้ชื่อที่
ยกเทือละสามมาเลยซะบ่
สามอันสามเลยเป็นพวงเลย
ยกเทือละสามเสาเลย
โดย
อืม
ฟังเสียงปากเพิ่นจนป๊าดตัวจะมาแหกเขาก็ยานปากเพิ่นเลยเขาจับ เขาจุนนะ
ไอ้โง่น่ะบ่
ผู้หญิงครับจุผู้หญิงครับไปหาอันไปหาเฮ็ดมันเป็นผู้ชาย
ไอ้โง่น่ะบ่เสียงดังน่ะ
โดยว่าสิไปเอารอได้เดี๋ยวนี้
เอารออยู่ใช้อีก
รอมาสุกหินสุกทราย
รอ
เห็นสุขใจ
โดย
อะโอเคจะฟังแน่นี่เด้อสิบอกเด้อ
โดย
ก็จะได้จบคลิปนี้ก่อน ให้ขอบบุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนที่ช่วยเหลือเขามาเนาะ
อืม
ให้สุมเจ้ามีมือนี้ที่ได้มีมือนี้เด้อ
โดย โดย
ที่ได้เฮือนได้ซ่านได้ไม้ได้ดินดอนตอนหญ้าแหละเนาะคันบ่มีผู้รักผู้ใหญ่ก็บ่มีมื้อนี้นะชีวิตซุมเจ้าก็จักสิเป็นจั่งใด
นั่งร้อยนะก็จังซี่มันได้นั่งกินหมักแตงหรือบ่คันบ่มีผู้ใหญ่เขา
เนาะ
อย่าบอกเป็นนางร้อยชะมอจ๊ะ
และ และก็อย่าลืมซุมข่อยนำ
อืม
ทีมงานซุมข่อยคันบ่มีซุมข่อยเข้ามาซุมเจ้าก็บ่มีมื้อนี้คือกัน
อืม
โดย โดย
<coughs> เข้าใจอ่าขอบคุญขอบคุณ
ขอบขอบคุณเพิ่นนางร้อยนางบุญเพ็ง
นบมือ ทั้งผัวทั้งเมีย
เอา ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี่โทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุหมดสุขูทุกคนเด้อได้ย้อนพ่อใหญ่ใจดีและหมดหมู่คู่คนและ
เบิดสุขุสุคน
ถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีเออเอ้ย
คันพ่อใหญ่ใจดีบ่เข้าก็บ่มี อันนี้ก็ดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีเฮ็ดแนวใด
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าไปมานพานให้จะเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อบ่าวลาวเด้อสาวไลกับบ่าวจอย
บาลามบจอ
สาธุสาธุ
อ่าอยู่ดีมีแฮงคันเจ้าบ่ได้เข้ามาคอยก็บ่ได้มีหยัง
สาธุสาธุ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันนั่นแหละนี่ก็คือ
ลงไปเนาะ
ขั้นตอนแรกก็แม่นเนาะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเฮือนเพิ่นก็ดีเนาะก็
ก็สินั่นแหละบัดนี้ฮู้แล้วเนาะว่าหลังใหญ่หลังน้อยมันงามส่ำใดแบบใด แบบของเฮือนเพิ่นก็คือเฮาเอาลงหั้นแหละเนาะแบบเฮือนมันก็ดี แต่มันสิออกมาอยู่
แม่น
แบบนั้นอยู่
แบบนั้นแหละมันต้องให้เป็นแบบนั้น
มันต้องออกมาเป็นแบบนั้น
เนาะ อ่าสบายดีก่อน
อ้าวสบาย
สบายด
สบาย
โดยีโดยโดย
ดีสบายดีสบายดี
สาว